สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดผักปวยเล้งค่ะ ปวยเล้งยายซื้อมากำหนึ่ง20 บาทนะคะ แวะตลาดนัดค่ะ ก็เลยได้มา ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนนะคะ วันนี้ยายจะผัดใส่หมูสับนิดหน่อยนะคะ มีกระเทียมสับค่ะ พริกแดงซอยนิดหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติความเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ ซีอิ๊วขาว ผงชูรสค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ ตั้งกระทะพอร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ กระเทียมสับลงไปนะคะ ผัดกระเทียมพอหอมนะคะ ใส่หมูสับค่ะ ผัดหมูให้สุกนะคะ ยายก็จะใส่พริกแดงหน่อยนึงค่ะ ผักปวยเล้งใส่ลงไปเลยค่ะ ยายหยอดน้ำนิดหน่อยนะคะ ปรุงด้วยน้ำมันหอยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ยายกะเอานะคะ ปริมาณผงชูรสค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะผงชูรส ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดปวยเล้งใส่หมูสับค่ะ ทำกินง่ายๆอร่อยมากมายเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ